อ่ะนะคะ วันนี้ก็สองลูกเต็มๆค่ะนะคะ ลูกละสามโลกว่านะคะ จัดไปสองจานนะคะ เนื้อนี้ก็จะครีมมี่นิดนึง
ครีมมี่นะครับ
นะคะ อันนี้ก็จะกรอบนอกนุ่มในนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันค่ะว่าวันนี้จะร้อนในไหมนะคะ มาเดี๋ยวเรามาลองกันเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆคนนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ที่เข้าชมมาใหม่ด้วยวันนี้เจ๊โอ๋เขายายดาส่งความสุขและความอร่อยนะคะ ก็เริ่มหน้าทุเรียนกันอีกแล้วสำหรับปีนี้นะคะ เราก็แน่นอนค่ะในทุกๆปีเราก็จะมีคลิปนะคะ เรื่องของทุเรียนมาให้พวกเราได้รับชมกันนะคะ แล้วก็คลิปผ่านๆมาก็จะมีในเรื่องของการแนะนำในวิธีการดูทุเรียนเนาะ แล้วก็อย่างปีนี้ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์นะคะ ซึ่งปีนี้ทุเรียนออกล่ามากนะคะ นั่นคือออกช้านั่นเองนะคะ ด้วยปัจจัยของธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นฝนเอยอากาศเอยอะไรเอยนะคะ เยอะมาก ทำให้ปีนี้เนี่ยนะคะ เราเลยมีทุเรียนออกมาสู่ท้องตลาดเนี่ยนะคะ ช้ากว่าปกติ ซึ่งเดิมเนี่ยเมษาเนี่ยนะคะ จะกินกันแบบอิ่มหมีพี่มันและ แต่นี่พฤษภาเพิ่งจะเริ่มตัดกันเองนะคะ แล้วก็ไม้แรกดอกแรกนะคะ ที่ตัดไปก็เนื้อยังไม่สวยเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นค่ะ ขายของคุณภาพก็ต้องคัดเนื้อลูกค้าให้ลูกค้าได้กินดีๆเนาะ วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรีวิวนะคะ ที่จะมาให้เพื่อนๆได้ดูว่า แล้วหลังจากที่ดอกแรกไม้แรกผ่านไปแล้วนะคะ อ่า นะคะ เรามาดูกันว่าแล้วช่วงนี้ทุเรียนพร้อมกินอร่อยแล้วหรือยัง มา มาดูกันเลยค่ะ มาดูกันครับนะคะ ว่าเนื้อจะสวยขนาดไหน อืม นี่ นี่ อืม ขออนุญาตใส่จานก่อนนะคะ อันนี้ปอกทานเองนะคะ ถุงมือไม่ต้องก็ได้ โอ้โอ้ อืมลงแล้ว
โอ้ ได้แล้ว
อืม เนื้อดีเปลือกดีมากค่ะพี่น้อง อ่ะนะคะ วันนี้ก็สองลูกเต็มๆค่ะนะคะ ลูกละสามโลกว่านะคะ จัดไปสองจานนะคะ เนื้อนี้ก็จะครีมมี่นิดนึง
ครีมมี่นะครับ
นะคะ อันนี้ก็จะกรอบนอกนุ่มในนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันค่ะว่าวันนี้จะร้อนในไหมนะคะ มาเดี๋ยวเรามาลองกันเลยไป <laughs> มีสักขีพยานด้วยนะคะ <laughs> อันนี้เนื้อครีมมี่นะคะ นี่นะคะเนื้อครีมมี่นะ ขออนุญาต อืม อื้อหือ หวาน อืม ได้เนื้อทุเรียนได้ความหอมไม่ฉุนนะ เพราะว่าเป็นหมอนทองเนาะ ได้ความหอมความหวานของเขานะคะ แล้วก็มันไม่หวานมากอะกำลังดีนะคะสำหรับเนื้อครีมมี่เนาะ แล้วก็ยังมีความเป็นเนื้อทุเรียนแบบเหนียวๆนะคะ ซึ่งก็เวลากินก็มันกินแล้วแบบครีมมี่อ่ะ มันอธิบายไม่ถูกอ่ะ มันแบบอยู่ในปากอ่ะ นึกออกไหมคะ มันอยู่ในปากแบบ
ละมุน
มันละมุนอ่ะ ในปากอ่ะ นั่นนั่นคือครีมมี่นะคะ แล้วแบบกินแล้วแบบมันไม่ใช่แบบทุเรียนเละนะ แต่มันจะแบบนวลๆอยู่ในปากอะไรเงี้ย เออ นะคะ เพราะฉะนั้นต้องหาลองกินนะ เวลาไปซื้อทุเรียนก็อาจจะบอกพ่อค้าก็ได้ว่าขอเป็นเนื้อครีมมี่ไม่เละนะคะ แบบว่าเพิ่งเลยห่ามมานิดนึงใช่
สุกกำลังดี
สุกกำลังดี เนื้อสุกกำลังดี อ่ะ เดี๋ยวมาลองชิม กรอบนอกนุ่มในค่ะ เนื้อนี้กรอบนอกนุ่มในนะคะ อันนี้ค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ โอ้โห หยิบกินไม่ถูกเลยนะคะ ส่วนเนื้อนี้นะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ ยังถือว่าไม่กรอบจัดเท่าไหร่ ยังต้องต้องแกะแบบเมื่อเช้าเลยอะ หกเจ็ดโมงอะไรเงี้ยนะคะ นี่แกะจนใกล้เที่ยงแล้วนะคะ นี่นะคะ อืม อืม นะคะ อืม นะคะ นี่เนื้อกรอบนอกนุ่มในนะคะ จะเป็นเนื้อคล้ายไก่ฉีกนะ อืม เนื้อกรอบนอกนุ่มใน จะได้ความมันมากกว่าความหวานนะคะ แล้วเนื้อกรอบนอกนุ่มในเนี่ย จะเป็นแบบไม่ค่อยเละมือเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเส้นๆ เหมือนเนื้อไก่ฉีกเลยนี่อย่างนี้เนี่ยนะคะ อืม เนี่ยอย่างนี้นะคะ อืม อืม สำหรับคนที่ชอบไม่หวานมาก ก็อาจจะกินกรอบนอกนุ่มในได้นะคะ แล้วก็ไม่ชอบเละนะคะ สั่งกรอบนอกนุ่มในเลยนะคะ ก็จะได้เนื้อประมาณนี้เนี่ยกรอบนอกนุ่มใน อืมนะคะ กินแล้วก็จะได้ความเพลินเพราะมันได้เคี้ยวเนาะ อืม เนี่ยอารมณ์ประมาณกรอบนอกนุ่มในประมาณนี้เลย
ตอนนี้เนื้อพร้อมหรือยังครับสำหรับการจัดจำหน่าย
พร้อมแล้วค่ะ เพราะว่าชิมแล้วครีมมี่ก็ผ่าน ได้ความหวานได้ความมันนะคะ กรอบนอกนุ่มในก็ได้ความมันนะคะ หวานหวานกำลังดี สีได้นะคะ เปลือกได้นะคะ ผ่านแล้วงั้นเตรียมตัวให้ดีสำหรับคนที่ติดตามเรานะคะ ในคลิปนี้ พฤษภานี้กลางเดือนเจอกันแน่นอนค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ไม่ไหวแล้ว ขอไปกินก่อนนะ เริ่มติดลมแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับพวกเราทุกคนนะคะ ที่ติดตามนะคะ โจขอยดาส่งความสุขและความอร่อยนะคะ ก็นี่เลยค่ะนะคะ ไปหาชิมกันนะคะ อืม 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 อันนี้ครีมมี่นะ กินง่าย อืม บ๊ายบาย เจอกันไม่ไหวแล้ว อย่าลืมนะ กดไลค์ กด subscribe กับพวกเราด้วยนะกดอืมเต็มปาก อืม